ประเทศไทย ประเทศไทย
เฮ้ย คุณหมายถึงแบบเป็นเป็นแผนที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ขวานทองของไทย นี่คุณนี่คุณนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เออ เฮ้ยเอามาประกอบกันนี่ สวยงามครับ
ครับผม ว้าว
เอ้ ย
ว้า
เอ้ยสวยจริงๆงดงามครับงดงามมาก
วว้า วมีตัวหนังสือด้วยมีตัวหนังสือด้วยอ๋อไทยแลนด์
Thailand ครับ อันนี้เผื่อที่หลายๆท่านดูสดอยู่อาจจะไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เลยต้องแจ้งนิดนึง
เห็นสะพานพุทธเขาก็รู้แล้วคุณ
อ๋ออ๋อ
คงไม่มีสะพานพุทธอยู่ที่ต่างประเทศถ้าไม่ใช่เมืองจีน
อ๋อ นี่ไง Amazing Thailand ครับ
โอเคครับเราก็ค่อยๆขยี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวกล้องจะสั่น
อืม
โอ้ยจริงๆนี่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใหญ่มากดิคุณเท่าสะพานเลย
ถ้าดูดูด้วยตาเปล่า ใหญ่กว่าสะพานอีกคุณผมว่า
ความ แต่ความยาวอ่ะเกือบเกือบเท่าสะพาน
คุณดูหางตัวดีนี่มันทะลุสะพานออกไปอีกนะ
เออ
อันนี้น่าจะเป็น end credit
เอ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปยืนดักอยู่ตรง ตรงลานพระบรมรูปดีไหม
ตรงไหนครับ
ผมอยากเห็นตอนที่เขาพอลงไปแล้วเขาไป landing ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวก็โดนเขาไล่ออกมาอีกหรอก คราวที่แล้ว
ให้เขาเขาไล่อย่างสุภาพเรารับได้
ใช่ใช่ จบครับ อันนี้มีบางส่วนเริ่ม
อยากเห็นตอนเขา take off กับ landing อ่ะ
ทยอยลงไป landing ที่เดิมแล้วครับ ตรงลาน แล้วก็โดนทีมงานเขาไล่ออกมาอย่างสุภาพครับ เราก็คิดว่าจะไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วดีกว่า โอ้โห งดงามมากครับ
อ่าตบมือสิครับรออะไร
นี่ก็เป็น ฝูงโดรนทยอยลงไป landing ครับ เราจะถ่ายทอดสดให้ดูกันยันจบเลยนะครับ
อือหือ
โอ้โห งดงามครับ ฝูงชนนับพันคนครับที่อยู่ที่นี่ บรรยากาศสดๆที่สะพานพุทธครับ
ผมเห็นมีอยู่ลำหนึ่งไม่ได้กลับไป มันบินไปที่อีกทางครับ
เฮ้ย เขาอาจจะแบบว่าเป็น โดนตำรวจป่ะครับ